รู้หรือไม่ว่าปูเสฉวนไม่ใช่ปู แต่เป็นสัตว์ที่ก้ำกึ่งระหว่างปูกับกุ้งอยู่ในอันดับเอนโนมูราซึ่งใกล้เคียงกับกั้งมากกว่าปู ด้วยลักษณะพิเศษคือส่วนท้องที่นิ่มและบอบบางจึงต้องหาซากเปลือกหอยมาใช้เป็นบ้านเพื่อป้องกันตัวเอง และจะเปลี่ยนเปลือกใหม่ไปเรื่อยๆ เมื่อมันมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น เราจะพบเจ้าปูเสฉวนทั่วไปตามชายหาดโขดหินและแนวปะการัง เมื่อก่อนเจอที่ไทยเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะ แต่ทริปนี้เรามาเที่ยวทะเลพม่าเจอปูเสฉวนเยอะมาก ที่เราเห็นเป็นปูเสฉวนบกที่มีวิวัฒนาการจนอยู่บนบกได้ แต่ต้องกลับไปวางไข่ในทะเล เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศได้ชื่อว่าเป็นนักทำความสะอาดธรรมชาติที่กินได้ทุกอย่าง ชอบกินซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเศษอาหารและอินทรีย์วัตถุที่เน่าเสียบนชายหาดและในทะเล ช่วยย่อยสลายขยะอินทรีย์และรักษาความสะอาดให้ระบบนิเวศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่ปูเสฉวนใช้เปลือกหอยที่ตายแล้วเป็นบ้านยังช่วยรีไซเคิลทรัพยากรในธรรมชาติและยังช่วยกระจายพันธุ์เปลือกหอยต่างๆ ไปตามที่ต่างๆ อีกด้วย เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวก็อย่าเก็บเปลือกหอยจากชายหาดกันเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ในหลายพื้นที่เกิดปัญหาปูเสฉวนขาดแคลนบ้านเพื่ออยู่อาศัย แล้วสักวันหนึ่งน้องก็อาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ ไหนๆใครเคยเจอปูเสฉวนที่ไหนกันบ้างเม้นมาเมาส์กันหน่อย